มาต่อกันกับ อี พี สอง กับแสนยานุภาพของทหารปืนใหญ่กองทัพไทยเรา มีรุ่นอะไรบ้าง มีมากแค่ไหน ราคาเท่าไหร่ มีมากพอจะให้เพื่อนบ้านเกรงใจได้หรือไม่ Nexter แอล จี หนึ่ง เอ็ม เค สาม หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ผลิตในประเทศฝรั่งเศส ปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้งแบบลากจูง ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ตกราคากระบอกละ หกสิบเก้า ล้านบาท ประจำการในกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบเอ็ด กรมทหารปืนใหญ่ที่ หนึ่ง รักษาพระองค์ กองพลที่ หนึ่ง รักษาพระองค์ มีจำนวน สิบสอง กระบอก พร้อมรถลากจูง Land Rover Defender สี่คูณสี่ ติดตั้งด้วยระบบควบคุมการยิงดิจิตอล มีจอแสดงผลที่ติดตั้งบนตัวปืน ติดตั้งระบบค้นหาพิกัดดาวเทียมหรือ จี พี เอส ร่วมกับระบบวัดอุณหภูมิดินขับ และการวัดกระแสลม มีการเชื่อมโยงกับผู้ตรวจการหน้า หรือ Forward Observation Officer ทำให้การยิงเป้าหมายให้ถูกในนัดแรกแม่นยำ มีการปรับแก้วิถีตำบลกระสุนตก จากผู้ตรวจการหน้าหรือพตน ทำได้อย่างรวดเร็ว ซี เอส ทับ เอ เอส สอง หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร เป็นโครงการร่วมวิจัยและพัฒนาระหว่าง สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศหรือ ดี ที ไอ และศูนย์ทหารปืนใหญ่ ร่วมกับบริษัท Poly Technology ไอ เอ็น ซี ประเทศจีน จัดสร้างต้นแบบปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้ง ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ระยะที่ หนึ่ง ที่วงเงิน สี่สิบแปด ล้านบาทต่อหนึ่งกระบอก ที่พัฒนาสำหรับส่งออกโดยบริษัท นอริงโก สาธารณรัฐประชาชนจีน มีปลอกลดแรงถอย หรือ Muzzle Brake มีเครื่องปิดท้าย หรือ Breech Mechanism ทำการยิงทดสอบแล้ว ที่ระยะ สิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตร เป้าหมายที่ราบเชิงเขา จำนวนกระบอกละ สอง นัด ซึ่งผลการยิงทดสอบนั้น เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สามารถทำการยิงได้ด้วยความแม่นยำทั้งสองภารกิจ เอ็ม สี่สองห้า หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้ง แบบอัตราจรล้อยาง หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ผลงานการพัฒนาของศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์กลางอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ที่ผลิตในประเทศไทย น้ำหนักประมาณ สามจุดหนึ่ง ตัน ความยาว สองจุดหนึ่ง เมตร ความยาวลำกล้องรวมเครื่องปิดท้าย สามจุดเก้า เมตร ความยาวในการตั้งยิง หกจุดห้า เมตร ความสูง หนึ่งจุดเจ็ด เมตร ระยะยิงไกลสูงสุด สิบสี่จุดห้า กิโลเมตร มุมยิงสูงสุด หนึ่งพัน มิลเลียม มุมยิงต่ำสุด เก้าสิบห้า มิลเลียม อัตราเร็วในการยิงต่อเนื่อง สี่ นัดต่อนาที อัตราการยิงสูงสุด สิบ นัดต่อนาที
มือปืนพร้อมแล้ว ยิงได้
เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า เอ ห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร นี่ไม่ใช่รถถัง แต่คือปืนใหญ่อัตราจรระบบสายพาน ชื่อทางราชการคือ ปกค สามสิบเจ็ด ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร สามสิบเก้า คาลิเบอร์ เป็นปืนใหญ่กลางกระสุนวิถีโค้ง ที่ซื้อมาจากสหรัฐอเมริกา มีจำนวน ยี่สิบ ระบบ ในการใช้งาน ต้องมีรถจ่ายกระสุนแบบ เอ็ม เก้าเก้าสอง เอ หนึ่ง ด้วย และยังต้องมีรถบังคับการแบบ เอ็ม ห้าเจ็ดเจ็ด เข้าประจำการในไทยเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ประจำการที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบสอง รักษาพระองค์ ราคาโดยการคาดการณ์ ห้าสิบห้า ล้านบาทต่อระบบ กองทัพบกไทยได้ปรับปรุงสภาพครึ่งอายุการใช้งานใหม่ หรือ Midlife Refurbishment จำนวน สิบ ระบบ งบประมาณในการปรับปรุงสภาพ สี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท ทำให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น ระบบควบคุมที่ทันสมัยขึ้น ยิงได้ไกลขึ้น แต่กองทัพบกสหรัฐกำลังทยอยปลดระวาง เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า เอ ห้า และนำ เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า เอ หก มาประจำการแทน ปัจจุบันกำลังเปลี่ยนไปเป็น เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า เอ เจ็ด ในไทยนั้น ระบบปืนใหญ่สนามกำลังกลายเป็นของเก่า เมื่อไทยได้ทั้งระบบซีซ่า และ เอ็ม เจ็ดห้าแปด เอ ที จี เอ็ม ที่ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจากอิสราเอลแล้ว
ยิงยิงเร็วนะ
ตอนนี้ ประมาณ สิบสี่ วิแล้วก็จะถึงเป้าหมายพร้อมกัน
ไทย ห้าเก้าขีดหนึ่ง ปืนใหญ่ลากจูงขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ผลิตจากประเทศจีน ประจำการมาแล้วมากกว่า ยี่สิบ ปี แต่ยังสามารถปฏิบัติการยิงได้อยู่ และจากอายุการใช้งานที่ยาวนาน และเริ่มล้าสมัยในการตอบสนอง ต่อต้านภัยคุกคามทางทะเลในปัจจุบัน หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง กองทัพเรือไทย มีแผนจะเปลี่ยนอาวุธจากปืนใหญ่ เป็นอาวุธปล่อยนำวิถีพิสัยไกลแทนแล้ว ในอนาคต เอ็ม เจ็ดหนึ่ง โซตัม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ไทยเรามีทั้งหมด สามสิบสอง กระบอก และกำลังอัปเกรด เอ็ม เจ็ดหนึ่ง ที่ซื้อมาจากอิสราเอลเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ให้ขึ้นติดตั้งบนรถบรรทุกล้อยาง แบบ หกคูณหก เพื่อให้เป็นแบบอัตราจร การปรับปรุงใหม่ในครั้งนี้ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ทำให้เคลื่อนย้ายได้สะดวกรวดเร็วเข้าถึงพื้นที่ได้อย่างฉับไว เป็นสัญญามูลค่า ยี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท ปัจจุบัน กองทัพบกไทยมี เอ็ม เจ็ดหนึ่ง โซตัม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร สามสิบเก้า คาลิเบอร์ ประจำการอยู่ประมาณ สามสิบสอง ชุด โดยการพัฒนา เอ็ม เจ็ดหนึ่ง มันได้ทำให้มันยิงได้ไกลขึ้น แต่ติดตั้งอุปกรณ์ที่ควบคุมการยิงที่ทันสมัยขึ้น มีความแม่นยำขึ้น และมีความคล่องตัวมากขึ้นเท่านั้น และยังมีปืนใหญ่อีกมากมายหลายชนิด ตัวอย่างเช่น ในช่วงนานาสาระรู้หรือไม่ ทหารปืนใหญ่นั้นไม่ใช้หน่วยองศาในการคำนวณการยิง และเขาใช้อะไรเป็นหน่วยในการคำนวณถึงได้แม่นยำมากๆ แม้เป้าจะห่างไกลไปหลายกิโลเมตรก็ตาม จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมต่อเลยครับ การคำนวณมุมต่างๆ จะใช้หน่วยวัดที่ละเอียดมากๆ หน่วยวัดมุมที่คนปกติทั่วไปใช้วัดนั้น อย่างหน่วยองศา ไม่มีความละเอียดมากพอที่จะใช้ในการคำนวณได้ เพราะระบบองศานั้น ถ้าหากคลาดเคลื่อนเพียงแค่องศาเดียว หากเป้าระยะไกลมากเท่าไหร่ ก็จะทำให้กระสุนยิ่งตกห่างเป้าออกไปเรื่อยๆ จึงทำให้ทหารปืนใหญ่ต้องใช้หน่วยคำนวณแบบอื่น ที่มีความละเอียดและถี่ถ้วนกว่าองศา นั่นก็คือหน่วยมิลเลียม หน่วยมิลเลียมจะเป็นหน่วยคำนวณที่มีมุมละเอียดมาก ถ้าเทียบกับองศาที่มีมุมทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศา แต่หน่วยมิลเลียมจะมีมุมมากถึง หกพันสี่ร้อย มิลเลียม ซึ่งในหนึ่งรอบของวงกลม จะมี หกพันสี่ร้อย มิลเลียม ความแตกต่างทางมุม หนึ่ง มิลเลียม ทำให้ตำบลกระสุนตกเปลี่ยนไป หนึ่ง เมตร ต่อระยะ หนึ่งพัน มิลเลียม ทำให้การคำนวณแต่ละขั้นตอนของทหารปืนใหญ่นั้นต้องมีความละเอียดรอบคอบมาก ตั้งแต่การคำนวณมุมของปืนใหญ่ และที่ตั้งของเป้าหมายก่อนถึงจะแปลงมาเป็นมุมทิศมุมยิง ให้พลประจำปืนไปตั้งค่าปืนใหญ่ และพลเล็งที่อยู่กับหมู่ปืน ก็ต้องตั้งมุมทิศมุมยิงของปืน ให้มีความละเอียดยิบ ซึ่งหน่วยทั้งหมดที่ใช้ในการคำนวณ ก็คือหน่วยมิลเลียมนั่นเอง ซึ่งการอ่านค่าของหน่วยมิลเลียมนั้น จะไม่อ่านค่าเหมือนตัวเลข แต่จะอ่านแบบเรียงตัวเพื่อความชัดเจน ตัวอย่างเช่น มุมทิศ สามสองสี่ศูนย์ จะไม่อ่านว่า สามพันสองร้อยสี่สิบ แต่จะอ่านว่า สามสองสี่ศูนย์ ส่วนตัวเลขหลักร้อยกลมๆ เช่น หกพันสี่ร้อย จะอ่านว่า หกสี่ร้อย เครื่องช่วยในการตรวจการนั้น มีมากมายหลายแบบเช่น กล้องส่องสองตา ไบโนคูล่า เข็มทิศ คอมพาส กล้องวัดระยะด้วยแสงเลเซอร์ laser rangefinder กล้องส่องเวลากลางคืน Night Vision Device เวลาต่างแสงเสียง Flash to Blank Time และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใด อยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha Channel ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอ แล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวก ท่านที่กดเข้ามา ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับ ส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไร แค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันไม่ขาดมือ ทำกิจการงานใด ก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
คงไม่ยืมอะครับ
เอาไปเฉยๆพี่ไหนๆเข้ามาแล้วจะเพิ่งเสียเที่ยวเลยเอาไปสักม้วนดีไหม
เอาไว้ให้ลูกค้าคนอื่นแล้วกันนะพี่ อ๋อไม่เป็นไรพี่ไว้ดูเองแล้วกันครับ
นึกว่าประเดิม
อืมพี่ไว้ก่อนแล้วกันนะ
เอานะเราเหมือนพี่น้องกันพี่สนใจผมให้ไปดูก่อนแล้วค่อยเอามาคืนแล้วกัน
อ่าไม่เป็นไรครับ
พี่
ครับ
ผมพูดดีๆแล้วพี่จะไม่เอาเลยสักม้วนเหรอครับ
ยังไม่รับดีกว่าครับพี่
เฮ้ยไอ้สัตว์มึงมาแล้วไม่เช่าเหรอ
เข้าใจครับพี่ เอาไอ้เหี้ยกูไม่เช่า